เอาติ เฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ ซื้อรถใหม่ติ
แม่นครับ
ป๊าด
ซื้อใหม่นี่
เออ
250 70 บาทนี่
ฮะ
270 บาท
เอ้า รถคือถืกแท้ ซื้อมาแต่ไส
แล้วเจ้าไปซื้อแพง ข่อยก็เลยไปหาซื้อหม่อง
เอา เอา มีอยู่ติหม่องถืกปานนั้น
ก็ 270 บาท
คือแพร่ภาพสดดีแท้ ตื่นขึ้น
ฮะ
แล้วแพร่ภาพสดดีแท้ มาถามจักรยานก็ได้แพร่ที่
ก็ยังว่านั่นแหละ มันคือถืกแท้ซั่นเด้ เนาะ
คือของห้างเนาะ
โอ้ เพิ่นมี
เหล็กไหม
เพิ่นมีฝีมือในการซ่อมเนาะ เพิ่นเป็นช่าง เพิ่นก็ได้เป็นเบิดคู่อันคู่แนว เออ โอ้
ยายไม่มีตังค์ก็ซ่อมยายก็
ไปอันซื้ออันร้านอันว่าน่ะบ่ มื้อวานที่ว่าสิไปน่ะบ่
เออ ซื้อแล้ว
โอ้ เขาเจ้ามีแบบว่าให้เฮามาเฮ็ดเอาก็ได้เนาะ
ก็มี พอได้
จ้า จ้า
ลุมจังหนึ่งก็